Health Club เคล็ดลับสุขภาพ อยากหน้าเด้งต้องกินคอลลาเจนจริงเหรอ
คอลลาเจนนะคะคือเส้นใยโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบของส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง หลอดเลือดนะคะ เส้นเอ็น กระดูกจะพบได้มากที่สุดที่ผิวหนังของเรา ที่เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ความยืดหยุ่นให้กับผิวเราค่ะ แต่เป็นที่น่าเสียดายค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นต้นไปค่ะ การสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเราก็จะลดลงนะคะ ร่วมกับบางคนค่ะมีพฤติกรรมที่ไม่ดีด้วยนะคะ มีการพักผ่อนน้อยนะคะ สูบบุหรี่แล้วก็มีความเครียดค่ะ ก็จะทำให้การสร้างคอลลาเจนเนี่ยลดลงได้มากกว่าเดิมอีกค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะก็จะมีอาหารเสริมผลิตภัณฑ์คอลลาเจนออกมาจำหน่ายมากมายเลยนะคะ ปกติค่ะเวลาที่เรากินคอลลาเจนเข้าไปแล้วค่ะ เนื่องจากคอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ ร่างกายก็จะย่อยนะคะ เป็นกรดอะมิโน ซึ่งร่างกายของเราค่ะ จะเป็นคนเลือกเองว่าจะเอาไปสร้างหรือว่าซ่อมแซมส่วนไหนของร่างกายนะคะ การกินคอลลาเจนสายสั้นนะคะ หรือว่า hydrolyzed คอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็นไดเปปไทด์หรือว่าไตรเปปไทด์นะคะ ที่ดูดซึมได้ดีเนี่ยจะช่วยในการลดริ้วรอยเมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่อง สี่ สัปดาห์นะคะ นอกจากนี้ค่ะ เราก็ควรที่จะรับประทานคอลลาเจนเนี่ยปริมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แล้วก็ร่วมกับการกินคู่กับวิตามินชนิดอื่นๆนะคะ เช่นวิตามินซี ก็จะทำให้การดูดซึมคอลลาเจนได้ดีขึ้น แล้วก็รับประทานน้ำนะคะ มากๆ แล้วก็ควรรับประทานคอลลาเจนตอนที่ท้องว่างนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมคอลลาเจนให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ